สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้ กับผม Wichit Dittaprasop ครับพระปกเกล้ารุ่นที่แปดประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ซึ่งเป็นองค์การภาคประชาสังคมองค์การภาคประชาชน เอ็น จี โอ Thailand ครับมือถือดีไลน์ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า สี่ วันนี้ตรงกับวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมมีโอกาสมาร่วมงานซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดกับท่าน ทนายนกเขา ที่พีททีวีรามอินทรากรุงเทพมหานครครับ โดยภาพรวมแล้วกิจกรรมวันนี้เนี่ยครับน่าจะเป็นการซักซ้อมมีการเตรียมความพร้อมสภาพกำลัง ที่จะดำเนินการในเรื่องของการขับไล่คนโกงบ้านโกงเมือง หรือนักการเมืองที่มีการทุจริตคอร์รัปชัน รวมกระทั่งฝ่ายบริหารและสสในสภา ที่ปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่ครับ
มีอีกหนึ่งเรื่องที่เจ้าของวันเกิดก็คือทนายนกเขานะคะรวมไปถึงอาจารย์เจตแล้วก็อีกหลายๆท่านค่ะร่วมกันเป็นหูเป็นตาเงินภาษีประชาชนจะใช้จ่ายตามใจไม่ได้มีการทำงบประมาณ
ใช่ค่ะ
มีการทำงบประมาณที่ผิดกฎหมาย
ใช่ค่ะ อืม
และท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผู้ที่ผ่านร่างงบประมาณสามร้อยกว่าคนอาจจะต้องมีอันเป็นไปสำหรับสส
เขาอยากจะแจกเงินท่านทำอะไรได้ไหม เขาอยากจะเอางบประมาณไปใช้แบบไหนท่านทำอะไรได้ไหม เขาบอกพระราชบัญญัติราชทัณฑ์มาตราห้าสิบห้าให้ทำแบบ
ผมใช้สิทธิ์ในการยื่นเรื่องต่อศาลใครก็ได้ที่ผมเคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งแล้วว่าในหกสิบล้านคนคนไทยสามารถยื่นถ้ามีข้อมูลยื่นต่อศาลได้ แต่เฉพาะศาลฎีกาแผนกอาญาการเมืองแผนกนี้ท่านได้
ก็เพราะการทุจริตครับพี่น้องครับ ถ้าเราจะดูจากผลสำรวจ Transparency International Organization ประเทศไทย ได้รับคะแนนจากการประเมิน ในเรื่องของการทุจริตแค่ สามสิบสี่ สามสิบห้า คะแนนจากคะแนนเต็มร้อย เราอยู่ลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ และทุกคน จากการสำรวจพบว่า นี่คือต้นเหตุของ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยของไทยที่ ไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ เงิน เสียภาษีจากพวกท่านทั้งหลายจากพี่น้องประชาชนที่อาจจะฟังอยู่ทางบ้าน ปีหนึ่งหนึ่ง โดนทุจริตเสียประมาณสามแสนล้าน นั่นคือปัญหาครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณชาญชัยและพวกเราพยายามที่จะเอาคนทุจริตเข้าคุกสกัดกั้นการทุจริตจึงเป็นการทำงานมาถูกทาง
แสงจะจ้าผ่องใส ที่ผู้นำชัยเรื่องร้องทั่วไกล เธอมีความสุขใจ มวลจนพ้นภัยได้สุขชื่นมัน แต่เธอยังถูกกล่าวหาเป็นกบฏชั่วช้าคิดคดการไกล กบฏหรือคือผู้นำชัยเข็นฆ่าโพยภัยหมดสิ้นดินทอง
ที่บอกว่าเป็นงานจัดงานคล้ายวันเกิดผมจะบอกความจริงให้ฟัง เรื่องนี้คุณตู่จตุพร ธรรมดาผมก็ไม่เคยคิดจะจัดวันเกิด พี่ตู่จตุพร เช็คกำลังซ้อมใหญ่ ก้าวต่อไป รองเท้าผ้าใบกับใจถึงเธอ